นี่เรามีอุปกรณ์ก่อน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาปิกนิกที่อ่างเก็บน้ำบางพระกัน เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้น วันนี้จะทำกับข้าวมื้อเย็นเองนะ นี่เราพก อ่าผิดข้าง เราพกเตามา เราพกเสบียงอาหารมา นี่มาดูกัน เมนูของเราวันนี้คือ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ได้น้ำพริกกะปิมาจากตลาด กระทะพร้อม อุปกรณ์พร้อม น้ำทำความสะอาดแล้วก็พกมานะจ๊ะ นี่ เตรียมมาจากบ้านเลย เก้าอี้ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เราจะเริ่มทำกันเลยนะ วันนี้เรามีเมนู ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ เอ่อ ก่อนอื่นจุดไฟก่อนนะ แกะน้ำมันก่อนดีกว่า <laughs> น้ำมัน ยี่ห้ออะไรเราไม่บอก สปอนเซอร์ยังไม่เข้า รอก่อน ใส่ถุงมา
ที่นี่บรรยากาศสวยมาก วันนี้เรามาปิกนิกกันนะฮะ ก็จอดรถอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ทำอาหารกินกัน
ต้องเปิดยังไงนะ นี้ก่อนใช่ไหม
กับหน้านี้ก่อน แล้วก็กดลง แล้วก็เปิดไฟ
อ่าติดแล้ว
โอ้
ตั้งกระทะ
อันนี้ก็
เอียงไหมเนี่ย
สามร้อยกว่าบาท เตาแก๊สสามร้อยกว่าบาท วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกินกัน
ข้าวผัดน้ำพริกกะปิค่ะ
ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่น้ำมันเลยนะจ๊ะ
ใส่น้ำมันเข้าไปหมดเลย
อุ้ย
อ้าวเหรอ
ได้ค่ะ มันเอียงนิดนึงอะค่ะ
อ๋อ
หาหินไม่มีอีกเลอะ
ไม่เป็นไรหรอกแกนโลกมันเอียง
หน้าได้ไหม มันร้อนไหม อย่างนี้เนาะ
อืม
โอเคเราน้ำมันเดือดนะจ๊ะ แล้วเราจะใส่ไข่ เราก็ต้องเตรียมถุงขยะมาด้วยนะ ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
เขาเรียกไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เออ <laughs> ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
โอ้ เวรกรรม เออ ใช่
เมื่อกี้เราก็เก็บกวาดให้รอบหนึ่งแล้ว มีขยะเยอะ
ที่นี่วิวสวยมากครับ อ่างเก็บน้ำบางพระ อืม สวยมาก
กระทะเริ่มร้อนแล้วนะ ปิกนิกนอกบ้าน กระทะร้อนแล้ว ใส่ไข่เลยจ้า เป็นไงล่ะ
โอ้โห สุดยอด
แค่ไข่ก็น่ากินแล้ว
ถ้าทอดไข่ดาวกินที่บ้านก็ได้นะ
เบาเบาไฟก่อนนะคะ ไฟแรงไปหน่อย
โอ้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 
เอาดับเลยค่ะ
โอ้ไข่แดงมากเลย
มันเป็นไข่เป็ดนะคะ
ใช้ไข่เป็ด
เรา เราคลุกข้าวไปเลยก่อน
แล้วก็คลุกข้าวเข้าไปสองก้อน
ให้มันเข้ากันก่อน
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินข้าวนอกบ้านครับ มาปิกนิกนอกบ้าน อยู่แถวๆอ่างเก็บน้ำบางพระ จังหวัด
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี ตอนนี้แม่บ้านก็กำลังทำกับข้าว
นี่เลยน้ำพริกกะปิ
โอ้ นี่คือน้ำพริกกะปิ
เจ้านี้เจ้าเด็ดนะคะ
อือหือ ใส่น้ำพริกกะปิลงไป โอ้โห โอ้โห น้ำพริกกะปิ แล้วก็มนุษย์
คนค่ะ
คนเหรอ
<laughs>
คนไป ทำกับข้าวท้ายรถนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ วันนี้เรามาพักผ่อน มาปิกนิกกันด้วยนะครับ ก็มาทำกับข้าวกินนอกบ้าน ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์นะจ๊ะ
พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศครับ นี่ฮะ โอ้โห เรามีรถหนึ่งคัน เราก็สามารถปรับแต่งแล้วก็นำรถของเรานั้นมาเที่ยวได้ มาพักผ่อนได้ รถเราก็สามารถนอนในรถได้ด้วยนะ
เพิ่มไฟได้แล้วจ้า
โอ้โห หอมน่ากินเชียว
ผัดให้งวดให้แห้ง หอมแล้ว
อือหือ
กลิ่นหอมไปเตะจมูกใครต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ
น่ากินมาก ทำกับข้าวกินนอกบ้านครับ
เราก็มีผักเตรียมมาด้วย เดี๋ยวเราจะล้างผัก เมนูง่ายๆ
โอ้โห
อื้อหือมีใครหอมอยากกินบ้างไหมเนี่ย
เราก็หาซื้อเตาแก๊สไว้นะครับสามร้อยกว่าบาทไม่แพง กระทะนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปเลย
โอเคสำเร็จค่ะปิดไฟ
โอ้เมนูยากจัง
<laughs>
<laughs> แหมแม่ครัวทำกับข้าวเก่งมาก
ต่อไป <laughs> ต่อไป
ต่อไปคืออะไร
ล้างผักค่ะมีดอยู่ไหนคะ
ล้างผักมีอยู่ในกระบะ เดี๋ยวหยิบให้
เราเตรียมน้ำใช้มาเราซื้อแตงกวามา เราก็ล้างให้สะอาดก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ
โอ้ เมนูน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะกินข้าวท้ายรถกัน
นี่ นี่ก็คือ
แล้วมีอะไรอีก
ปลาทูทอดจ้า
ปลาทูทอด
หนึ่งตัว
อือหือ
อันนี้นะคะ
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยบรรยากาศดีมากครับ
ไส้กรอกเอาด้วยไหมคะลืมหั่นไส้กรอกใส่เนาะ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ตักใส่จานแล้วเดี๋ยวหนูผัด
ไส้กรอกทอดทีหลังก็ได้ใช่
อืมหนูผัดให้
อืม โอ้บรรยากาศดีครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูฮะดูบรรยากาศครับ ให้แม่ครัวทำกับข้าวไปก่อน นี่ฮะโอ้โห พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแถวๆ อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับจังหวัดชลบุรีครับดูฮะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยเห็นไหมครับ โอ้โหเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ นี่ ได้บรรยากาศเลย โอ้โหน่ากินจัง ดูดิน่ากินมากเลย
เห็นไหมล่ะ
โอ้โห ข้าวผัดน้ำพริกกะปิครับ
ใช่แล้ว
เป็นเมนูที่เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินครับ
จริงไหม
<laughs> จริงดิ
อร่อยมาก
โอ้โหเดี๋ยวลองชิมดู แล้วก็มีปลาทูหนึ่งตัว แล้วเราก็จะมีแตงกวา
มะนาวเติมได้นะคะ
ก็มีมะนาวด้วยตอนนี้เรากำลังจะ ทอด
เคลียร์กระทะเพื่อจะทอด เอ่อไส้กรอก
ทอดไส้กรอกด้วย โอ้โหน่ากินมากครับทุกคนดูสิ ให้ดูบรรยากาศครับรอบๆนี่ฮะแค่นี้เราก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้แล้วนะครับ กับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก เป็นธรรมชาติมากๆเลย
ทำความสะอาดง่ายๆเลยค่ะ เราเช็ดก่อน ร้อนนิดนึงต้องระวังนะคะ
อันนี้สะดวกสบายง่ายมากเลยครับ นี่ถ้าเรามีปิกนิก เราก็สามารถทำกับข้าวที่ไหนก็ได้นะฮะ
เราไม่ได้ทำแล้วทิ้งค้างไว้นานอย่างนั้นมันจะทำให้การเกิดการหมักหมมจุลินทรีย์มีเยอะมันเราจะทำความสะอาดอย่างนี้ไม่ได้มันจะสกปรกนะคะ แต่นี้เราทำเสร็จใหม่ๆ เราก็รีบเช็ดสะอาดวิ้ง
อือหือ
ไม่มีกลิ่นติดนะคะ แล้วก็เช็ดสองรอบ
อือหือ
อันนี้เราก็เก็บกวาด
ดู
เก็บกวาดให้เรียบร้อย
ดู
อ่าทิ้ง
แม่ครัวทำเลอะมากเลยครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆ
สองรอบนะคะ ใครกลัวสะอาดไม่พอก็อีกน้ำอีกรอบค่ะ
อ่า
เรามีน้ำใช้มากลัวอะไร
ก็เอาน้ำล้างให้เรียบร้อย
ต่อกันเลยค่ะ เมนูต่อไป
เมนูต่อไปคือทอด
ทอดไส้กรอก
ไส้กรอก เตานี้ก็ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่ายมาก เพื่อนๆสายแคมปิ้งนี่หลายคนก็คงจะมีเตาแบบนี้เนาะลูกละสามร้อยกว่าบาทเองแล้วก็ ใช้ง่ายมากเลยนะฮะจะมีแก๊สกระป๋องแก๊สกระป๋องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ให้ดูครับ สามกระป๋องร้อยกว่าบาทเองนะครับนะฮะก็สามารถหุงข้าวต้มมาม่าได้อะไรได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันเข้าไปแล้ว
นิดหน่อยพอ
ใส่น้ำมันลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทอดไส้กรอก เป็นยังไงบ้างทำกับข้าวนอกบ้าน วันนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
มากินข้าวนอกบ้านเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนิดนึง
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องปลาหยางด้วยนะครับ
ให้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีก
ในอนาคตก็อาจจะเดินสายถ่ายคลิป อาจจะไปแคมปิ้งใครอยากเห็นปลาหยางไปแคมปิ้งตามสถานที่ต่างๆบ้าง
ไปค่ะ
ใครอยากเห็นบ้าง อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ตามกันด้วยนะจ๊ะ อยากให้ไปที่ไหน <laughs> โอ้
บอกมาได้เลย ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะเก็บเสื้อผ้าจะใส่กระเป๋าจะไปทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ ไส้กรอกกำลังจะไหม้ครับ โอ้โห เอาคนนะครับอ๋อ เอาแล้วดู โอ้หอมน่ากินมาก
มันร้อนไปหน่อย
อือหือ ไม่กลัวอะไรเอาจริงเอาจังมากเลยครับดู ต้องบอกก่อนนะฮะคุณผู้ชมนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะครับ
<laughs> ทำกับข้าวปิกนิกนะคะ ครั้งแรกในชีวิต
โอ้หอมมากเลย สีสันน่ากินมากครับ
สุกแล้วเนาะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ปลาทูเลยจ้า
เดี๋ยวคืนนี้นอนปวดท้องก็รู้เรื่องครับเอาละครับ เสร็จแล้วแถมแถมแถม น่ากินมากครับ เป็นยังไงล่ะดูสิ โอ้โห ดูเมนูของเราสิ
เรียบร้อย
มีปลาเค็ม มีข้าวผัดคลุกกะปิโอ้โหดูเมนูซะก่อน สุดยอดเลย มีแตงกวาด้วยโอ้ สุดสุดครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวท้ายรถกันนะครับฝากคุณผู้ชมหน่อยแล้ว
ลุยค่ะ
ฝากคุณผู้ชมว่า
ฝาก ฝาก ฝากกดติดตามปลาหยางด้วยนะคะ
เออเอาใหม่ เดี๋ยวไปตัดออกฝากกดติดตามไปอย่างด้วยนะคะเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆแล้วจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกนะคะอะไรอย่างเงี้ย ถือถืออันไหนอันหนึ่งด้วย
ฝากกดติดตามปลาหยางด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปจ้า